ก็จะเปิดได้เลย เดี๋ยวเราจะดับไฟดวงที่ตอนนี้เปิดอยู่นะ นี่ดับไฟแล้วมืดตึ๊ดเลยนะ แล้วเราก็แค่เอามือไปสัมผัส มือแค่ผ่านเซ็นเซอร์มัน เห็นไหมมันก็เปิดไฟแล้วเห็นไหม เนี่ยลองดูได้ เห็นไหมมันก็เปิดไฟสวยงามตอนกลางคืนมันก็จะมืดๆประมาณนี้ เนี่ยนะ ทีนี้ถ้าเราเอามือไปอังอีกทีก็คือดับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเราช่อง Design Family ช่วง DIY by Dad นะครับ นะครับ อย่างขั้นต้นไปครับ ก็คือเมื่อกี้เราแบบ ทำให้ดูว่าไฟมันติดยังไงนะครับ ก็คือแบบว่ามันเป็นเทคนิคทางกล้องนิดหนึ่งไม่เป็นไร แต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาทำกันครับสำหรับคนรักงาน DIY นะครับ ชอบงาน DIY นะครับ ก็ถ้าเข้ามารับชมแล้วก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ ในคลิปตอนถัดไปนะครับทีนี้เราจะมาพูดถึงว่าห้องนี้มันเป็นห้องแต่งตัว เป็นห้องแต่งตัวของผมกับของแฟนนะครับ ซึ่งห้องนี้มันจะเป็นห้องปิด ถ้าเราจะพาเดินชมเนี่ย ก็คือห้องนี้มันจะเป็น ออกจากห้องน้ำมา ถ้าเรามองทางด้านด้านด้านหลังด้านข้างซ้ายนะครับ มันก็จะเป็นห้องน้ำ พอเราออกจากห้องน้ำมาปุ๊บเนี่ย เราก็จะเดินเข้ามาในห้องแต่งตัวเลย ซึ่งจะไม่ได้มีตู้ปิดนะครับ ทีเนี้ยเราเวลาถ้าเกิดตอนเช้ามันก็ไม่เท่าไหร่ หรือเปิดไฟเนี่ยมันก็ไม่เท่าไหร่แต่ทีเนี้ยเราอยากทำไฟ เราอยากทำไฟตรงเนี้ยติดราวตรงเนี้ยให้มันเห็นชัดๆนะครับ เวลาตอนกลางคืนมันจะมืดมาก ทีเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะทำการติดไฟเป็นเส้น แอล อี ดี นะ แต่ว่าด้วยการที่เราจะไม่ใช้สวิตช์ที่แบบเปิดป๊อกแป๊ก เราจะใช้เป็นสวิตช์เซ็นเซอร์ คือใช้มืออังปุ๊บแล้วมันก็จะติดได้เลยนะ งั้นเดี๋ยวเราไปรับชมว่ามันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะ แล้วก็ถ้าจะหาซื้อทำตามผมนะก็เดี๋ยวจะแปะไว้ในข้างล่างตรงแท็กผลิตภัณฑ์ก็เข้าไปกดเลือกซื้อเอาได้เลยนะ ทั้งหลอด แอล อี ดี เป็นเส้นแล้วก็ ตัวพวก power supply แล้วก็ตัวสวิตช์นะครับ ส่วนสายไฟก็เป็นสายไฟทั่วไปนะครับ ก็เป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า ก็ได้ เพราะว่าอันนี้มันไม่ได้ใช้ไฟเยอะมากนะครับ ไฟก็เป็น สิบสอง โวลต์ ก็คือใช้อะแดปเตอร์แปลงจาก สองร้อยยี่สิบ เป็น สิบสอง โวลต์ นะครับ หรือว่าถ้าเกิดคุณมี ต่อจากโซลาร์โซลาร์เซลล์มาก็ใช้ได้เหมือนกันครับผมโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ก่อน เดี๋ยวเบื้องต้นเนี่ยเราจะให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าในห้องของเราเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ห้องแต่งตัวนะครับ เนี่ยครับ ห้องแต่งตัวมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ นี่จะเป็นประมาณนี้ เราเดินออกจากห้องน้ำมาปุ๊บเนี่ย เดินออกมาจากห้องน้ำปุ๊บก็มาแต่งตัวได้เลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็เหลือฝั่งนี้กำลังรอกระจกมาติดนะครับ ตรงนี้ก็ทำเก๊ะลิ้นชักอะไรเรียบร้อยมีชั้นวางของนะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะมีเก๊ะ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 เนี่ยครับเนี่ยนี่ครับ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นชั้นวางของเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะติดข้างใต้นี้เพื่อว่าเวลากลางคืนมันจะได้ไม่มืดมาก เวลาเราเข้าห้องน้ำกลางคืนแล้วเกิดว่าเออไม่อยากเปิดไฟดวงนี้นะ เราก็เปิดเพราะว่า ช่วงหลังเนี่ยเห็นแฟนเนี่ยเขาแบบออกจากห้องน้ำมาเขาก็จะใช้ไฟจากห้องน้ำซึ่งไฟห้องน้ำมันก็ส่องได้แค่ประมาณนี้ นะครับมันก็ส่องมาประมาณนี้ไม่ไม่ได้สว่างอะไรมากมาย ก็เลยว่าจะทำตรงนี้ให้มันสว่างขึ้นมานะไปเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันว่าอุปกรณ์ที่จะต้องใช้มีอะไรบ้างเนาะแล้วเดี๋ยวติดแท็กผลิตภัณฑ์ให้ข้างใต้แล้วก็ไปกดสั่งซื้อกันเอาเองได้เลยนะครับไปไปดูกันโอเคเราก็มาดูอุปกรณ์กันนะครับอุปกรณ์ที่เราต้องมีก็คือ power supply สองร้อยยี่สิบแปลงไปสิบสองโวลต์นะครับ ตัวสวิตช์ที่แค่ไม่ต้องไปกดแค่เอามือปัดแค่นี้ปุ๊บไฟก็จะติดปัดอีกทีก็คือจะดับนะครับแล้วก็ แอล อี ดี เป็นเส้นอุปกรณ์มีแค่นี้แล้วก็สายไฟหนึ่งขด ที่เราจะต้องเอามาเดินนะครับไปเดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยว่าเอาไปประกอบแล้วทำยังไงทำง่ายนะครับงาน ดี ไอ วาย งานสนุกสนุกสำหรับคนชอบงาน ดี ไอ วาย นะครับก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับจะได้ไม่พลาดตอนต่อไปนะครับไปเดี๋ยวเราไปทำพร้อมกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเรามาทำการบักกีตัวนี้นะอันนี้คือสวิตช์นะ มันก็จะเป็นบวกลบบวกลบเป็น in out นะมันจะมีเขียนบอกอยู่ ด้านนี้จะเขียนว่า out ด้านที่อยู่ใกล้เม็ดดำๆเนี่ยเขียนว่า out อันนี้ก็คือ in out ก็คือใช้ออกไปที่หลอดไฟนะเดี๋ยวเราจะ ต่อเข้าไป เนี่ยเราก็จะได้เป็นทางเอานะครับเป็นบวกก็ลบลบนี่นะครับตามนี้เลย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ เดินสายไฟ ขาเข้าจาก power supply มานะครับ ติด ดับ ติด นี่เขี้ยวไม่โดนข้างในเดี๋ยว นี่ติดเห็นไหม ไฟติดไฟดับไฟติดไฟดับ เวลาเราตัดนะหรือเราจะตัดต่อนะก็เห็นอันนี้นะมันจะมีสองขั้วแล้วมันจะมีเส้นขีดกลางเนี่ยให้เราตัดแบ่งครึ่งตามเส้นดำนี้นะเพราะถ้าเราตัดเกินเส้นดำเนี่ยมันเดี๋ยวเราจะเชื่อมไม่ได้เดี๋ยวเราต้องบักกีสายไฟนะตอนนี้เราก็เดินเสร็จแล้วเราก็เดิน เดินเส้นสายไฟเส้นเสร็จแล้ว คลิปนี้บอกแล้วง่ายมากไม่มีอะไรแค่ต่อแล้วก็ต่อไฟได้เลยนะแค่นั้นเองเนี่ยเราก็เดินสายไฟเสร็จแล้ว เนี่ยเราก็ทำเป็นหัวปลั๊กไปเสียบให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้นะเนี่ยหัวปลั๊กนะ เราจะได้แบบเวลาเราไม่อยู่บ้านใช้ถอดออกได้นะเราจะไม่แบบเสียบตายคาอะไรอย่างนี้นะ โอเคเดี๋ยวเราไปเปิดดูว่ามันจะเป็นไง สำเร็จไหมโอเคนี่นะมันก็จะมีเห็นไหมอันนี้มันก็จะมีไฟติดมาแล้วนะตรงนั้นนะ เดี๋ยวเราแค่เอามือไปสัมผัสมันก็จะเปิดได้เลยเดี๋ยวเราจะดับไฟดวงที่ตอนนี้เปิดอยู่นะ นี่ดับไฟแล้วมืดตึ๊ดเลยนะแล้วเราก็แค่เอามือไปสัมผัส มือแค่ผ่านเซ็นเซอร์มัน เห็นไหมมันก็เปิดไฟแล้วเห็นไหมเนี่ยลองดูได้ เห็นไหมมันก็เปิดไฟสวยงามตอนกลางคืนมันก็จะมืดๆประมาณนี้ เนี่ยนะ เนี่ย ทีนี้ถ้าเราเอามือไปอังอีกทีก็คือดับ เห็นไหม มือเปียกเราก็ไม่ต้องไปโดนมันเราแค่แค่ผ่าน ในระยะแค่ไม่เกินห้าเซนเนี่ย อ่ะติดแล้วเห็นไหม อีกทีก็ดับ เนี่ย ง่ายไหมให้ดูใหม่ นี่นะ ปึ๊บติด ปึ๊บ ดับ เรียบร้อยนะเป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้นะครับเนี่ยเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้นะถ้าชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรกันอย่าลืมไปกดติดตามกันนะนี่นะ ตามนี้เลยไม่ได้มีอะไรยากนี่อีกทีหนึ่งดับ คือมีสีฟ้าเนี่ยมันขึ้นว่า standby แต่ถ้าเรามือไปอังสีฟ้ามันจะหายไป นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ง่ายๆนะแล้วก็เดินสายไฟเดี๋ยวเราก็มาเก็บรางเก็บท่อเก็บอะไรให้เรียบร้อยซึ่ง คุณแฟนเดินออกมาก็จะแต่งตัวได้เลยไม่ต้องไปนั่งเปิดสวิตช์ข้างนอกอีกทีหนึ่งเพราะว่าเวลาเราปิดประตู แล้วมันจะมีไฟดวงข้างบนเนี่ยต้องต้องเปิดประตูมาเปิดอย่างนี้เราก็พอเห็นแล้วว่าเสื้อผ้าเป็นอะไร นะ เนี่ยโมดูลทั้งหลายแหละเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้อยู่ในอยู่ในแท็กผลิตภัณฑ์สินค้านะก็กดไปสั่งซื้อกันได้เลยเอามาลองทำเพราะว่าไอเนี้ยมันรองรับสิบสองโวลต์นะ ก็คือแบบ ข้อมูลเบื้องต้นเนี่ยมันรองรับได้สิบสองโวลต์ขึ้นไปอ่ะต่ำกว่านั้นน่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเช็คให้อีกทีหนึ่ง ก็เดี๋ยวโมดูลตัวนี้มันมันทำงานเนี่ยมันเป็นแค่สวิตช์สลับสลับแบบเขาเรียกอะไรแค่อังอ่ะเหมือนเซ็นเซอร์ผ่านมือนะ เนี่ยสำหรับคลิปนี้นะมีเท่านี้เลยเราก็ได้หลอดไฟสวยๆในห้องแต่งตัวแล้วอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูในห้องแต่งตัวมันก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหม อ่ามันก็จะแบบพอมองเห็น ลางๆสวยงามนะ นะประมาณนี้ก็หาเสื้อผ้าได้ ไม่ต้องเปิดไฟข้างนอกก็ได้อาบน้ำออกจากห้องน้ำมาเลยก็เปิดในนี้ได้เลยนะ แล้วเราก็ปิดแต่งตัวเสร็จเราก็ปิดก็เปิด นะแล้วก็ส่วนตรงไหนก็คือเป็นปลั๊กที่เราทำทิ้งไว้เผื่อเวลาเราแบบ อยาก ไปข้างนอกหลายๆวันเงี้ยแล้วเรากลัวไฟฟ้าแล้ววงจรวงจรเราก็ ถอดมันออกได้ไม่ต้องไปติดตายนะ แค่นี้เอง โอเคคลิปนี้ไปก่อนครับก็ลองกดเข้าไปตรงทางด้านนี้นะมันจะมีคลิปอีกมากมายนะ กดเข้าไปดูได้เลยสำหรับคนรักงาน DIY นะเนี่ยเนี่ยอยู่ตรงแถวๆตรงนี้เข้าไปกดดูเลยแล้วก็ตรงนี้ด้วย นะไปละสวัสดีครับ